รสชาติที่หายไปได้กลับมาอีกครั้งแล้วจ้า พบกับเมนูอาหารท้องถิ่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รับเลือกจากการโหวตของคนไทยทั่วประเทศเกือบ สองแสน คน กระทรวงวัฒนธรรมเขาได้มีการประกาศผลการคัดเลือก หนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไปของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาก็มีการคัดเลือกอาหารถิ่นของจังหวัดต่างๆ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็อัตลักษณ์ความเป็นไทยของแต่ละจังหวัดค่ะ แต่ละเมนูเขาก็มีความพิเศษ แล้วก็สะท้อนถึงหลากเหงาของแต่ละจังหวัดอย่างชัดเจนเลยทีเดียว เก้าจังหวัดภาคตะวันออกของเรามีเมนูเด็ดอะไรบ้างมาดูกันเลยฮิ จันทบุรีก็ต้องแกงส้มใบสันดาน ฉะเชิงเทราหรือว่าเมืองแปดริ้ว เขาก็คือมะม่วงน้ำปลาหวานปลาช่อนย่างแปดริ้ว ชลบุรีก็เมี่ยงคำก๋วยเตี๋ยว ตราด ขนมหวานข้าวเหนียวเหลือง นครนายก ขนมกุ้ยช่าย ปราจีนบุรี ขนมหน่อไม้ ระยอง ก็กะปิขั่วของดีของเด็ด สมุทรปราการ ปั่นคลิปปลาสลิดหอมบางบอ สระแก้ว ห่อหมกหน่อไม้ทรงเครื่องสมุนไพร ได้ยินแต่ละเมนูแล้วก็อยากกลับบ้านเกิดเลยทีเดียว อยากกลับไปอ่อนแม่ ให้แม่ทำกับข้าวทำกะปิขั่วให้กินเลยฮิ มาจ้า มาร่วมเชิดชูอาหารถิ่นไปด้วยกันฮิ